สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิปส่งท้ายนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ อยู่ในแพ็คเหรียญของแท้ของเดิมจากกรมธนารักษ์นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับมีลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญสิบบาทหมุนเวียนโลหะสองสีปีแรกนะครับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ ผลิตออกมาใช้แทนธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนะครับ สำหรับราคาประเมินของแพ็คเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินแพ็คละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบมีขึ้นมีลงนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้เงาวิงนะครับ นี่ครับพลิกมานะครับด้านหลังนะครับเป็น พระเศียรสลับนะครับ ตรงกลางเหรียญพระปรางวัดอรุณนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่ง วันที่ประกาศใช้สิบสามกันยายนพศสองห้าสามหนึ่ง จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ สำหรับแพ็คเหรียญแพ็คนี้นะครับสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับมีลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ก็มาทำคลิปส่งท้ายให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็ต้อง รีบแพ็คเหรียญนะครับไปส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้นะครับเป็น เม็ดโฟมสุญญากาศกันกระแทกนะครับ อันนี้ก็เป็น กล่องนะครับ การส่งเหรียญนะครับ เป็นแพ็คเหรียญแบบนี้นะครับต้องใช้กล่องนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเป็นตลับอะคริลิกอยู่ด้านในนะครับต้องใช้กล่อง กล่องกระดาษแข็งนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ